คุณผู้ชมคะมาดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิษณุโลกกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกว่าเมืองพิษณุโลกของเราเนี่ยเป็นเมืองอีเวนต์
ครับผม เมืองอีเวนต์ฮะมีทุกเดือน
<laughs> มีหลากหลายงานนะคะที่เกิดขึ้นซึ่งแต่ละงานเนี่ยเป็นงานที่ต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงการกระตุ้นการท่องเที่ยว ให้กลับมาพลิกฟื้นแล้วก็คึกคักอีกครั้งด้วยนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้แถลงข่าว การจัดกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงนะคะ ตามรอยบูรพกษัตริย์ไทยในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่โรงแรมเรือนแพรอยัลพาร์คนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดกิจกรรม การแสดงแสงสีเสียง ตามรอยบุรพกษัตริย์ไทย ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลก และกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ซึ่งได้แก่จังหวัดพิษณุโลก สุโขทัย เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และอุตรดิตถ์ค่ะ คุณปริษาปานพรมนะคะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลก ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของกิจกรรมหนึ่งเลยค่ะ เป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวและเข้าร่วมกิจกรรม การท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นสองค่ะ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์กิจกรรม และการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบที่หลากหลาย ที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจ และกระจายรายได้สู่ชุมชนสามค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งกลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของการท่องเที่ยว การจัดประชุมและนิทรรศการ รวมไปถึงเป็นพื้นที่จัดแสดงจำหน่ายสินค้า และบริการในรูปแบบต่างๆสี่ค่ะเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ทางด้านของเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยว และเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นให้กับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านก็ได้กล่าวว่ากิจกรรมตามรอยบูรพกษัตริย์ไทย เป็นการท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ภายหลังจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับ อีกทั้งเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวในภูมิภาค ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวในต่างประเทศนะครับ และก็ทั้งในด้วย และก็ในกลุ่มสำคัญนั่นก็คือนักท่องเที่ยวสูงวัย ให้รับรู้ว่าที่นี่เหมาะสมที่จะเป็นหมุดหมายนะ เขาใช้คำว่าหมุดหมายน่ารักมากๆนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะต้องมาเที่ยวกัน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วศินทร์ปัญญาวุฒกูลนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรท่านกล่าวว่า การแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติบูรพกษัตริย์ไทย ด้วยเอฟเฟกต์ตระการตาแสงสีนะฮะต่อยอดเจดีย์วัดวิหารทองให้สมบูรณ์เหมือนอดีตกาล การแสดงนิทรรศการผ่านสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ด้วยระบบจอสัมผัส ร้อยเรียงประวัติศาสตร์ พระเครื่อง พระบูชา และการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์และของดีของชุมชน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง โดยจัดกิจกรรมจำนวน ห้า วันด้วยกันนะครับ คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันที่พระราชวังจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ในการนี้เองเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกก็ขอเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านไปร่วมกิจกรรมส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยว สายวัฒนธรรมเชื่อมโยงกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง เหนือล่างกลางใจ ดื่มด่ำกับมรดกแห่งวัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่าง สืบสานความรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบันครับ อืม
รับรองว่ายิ่งใหญ่ตระการตาแล้วก็ได้หวนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะคะของบุรพกษัตริย์ไทยอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
จะมีการเขาเรียกว่าต่อยอดเจดีย์ที่ปัจจุบันเนี่ยมันคือปรักหักพังไปบ้างแล้ว
ครับผม
ให้สมบูรณ์เหมือนในอดีต